สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเอ่อยูไลทุกคนนะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องขอโทษนะคะ คนที่ขายของทางอินเทอร์เน็ตจริงๆ ที่เขามีจรรยาบรรณแล้วก็มีความซื่อสัตย์นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงอีทอมเฮียนี่นะคะ เอ่อ นี่นะคะ นี่คือรูปรูปโปรเฟซบุ๊กของมันนะ นี่คือหน้าหน้าจริงๆของมัน คือมันเปิดประมูลนี่นะคะ นี่รูปที่มันเปิดประมูลเมื่อวาน ไอโฟน ห้า เอส นะคะ มันเปิดประมูล ไอโฟน ห้า เอส แล้วก็ iPad mini มันเริ่มเปิดประมูลเออในราคา สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีคนมาประมูลประมูลนะคะ จนถึงตาเราเราก็ไปประมูลไว้ในราคา สามพันสามร้อย บาท แล้วก็มีคนมาประมูลอีกจน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็จนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ จนผ่านไปสักพักเขาก็ทักแชทมาหาเราว่าเราอะได้สิทธิ์ในการประมูลของในการประมูล ไอโฟน ห้า เอส เครื่องนี้นะคะ เขาบอกว่าเออเครื่องศูนย์เครื่องศูนย์แท้นะคะ มีประกันหนึ่งปี เขาบอกว่าขอเรา ห้าพัน บาทพร้อมโอน เราก็เลยบอกเขาว่าเราประมูลไปแค่ สามพันสามร้อย บาท ทำไมเราต้องโอนถึง ห้าพัน บาท เขาบอกว่าเอองั้นขอ สี่พัน บาทเคไหม เนี่ยค่ะ งั้นขอ สี่พัน บาทเคไหม พร้อมโอนให้เขาเลย เขาบอกของถึงพรุ่งนี้เลยได้ของเลย เราก็บอกจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาก็บอกจริงเราไม่หลอกหรอก เออเราก็เลยเริ่มสงสัยแล้ว เราก็เลยเออเพื่อนเราขายของในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะ ก็เลยทักไปถามเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าเราโดนหลอกแน่ๆ เราโดนหลอกแน่ๆ เราโดนโกงแน่ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยสงสัยก็เลยไปย้อนดู Facebook ของเขานะคะ ย้อนดูหลังๆ เออล่างๆมานะคะ ซึ่งอีทอมคนนี้มันมีสอง Facebook นะคะ Facebook อันนี้เหมือนเอาประมาณเออเอาไว้ว่าขายของประมูลของอะไรอย่างเงี้ยให้คนโอนตัง แล้วก็อีกเฟซหนึ่งเนี่ยพอเราไปเจอเนี่ย เขาเอาแท็กหากันกับผู้หญิงที่มาประมูลในนี้เหมือนกันใน iPhone ห้า เอส เหมือนกันว่ารักอย่างงู้นอย่างนี้คือสรุปว่าเขาเป็นแฟนกันนะคะ คือทำงานกันเป็นทีม มายุแยงตะแคงให้รีบโอนก่อนแปดโมงไม่งั้นถ้าคุณไม่รีบโอนก่อนแปดโมงคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ในการได้โทรศัพท์เครื่องนี้อย่างนี้นะคะ เราก็เลย เริ่มสงสัยแหละ แล้วก็เลย โพสต์ด่ามันเลย ด่ามันแล้วก็เอารูปมันมาแชร์ เอารูปมันมาประจานจนมันอาย คือมันเราก็ด่ามันเยอะเลย มันก็เลยบล็อกเราไปนะคะ พอมันบล็อกเราไปเสร็จปุ๊บ เราก็ติดต่อมันไม่ได้ เออ ไม่รู้จะติดต่อมันยังไง เราก็ทักแชทไปด่ามันนะ มันก็อ่านนะ แต่ว่ามันไม่ตอบ ซึ่งนะคะ วันนี้นะคะ เฉพาะวันนี้นะ มีคนโอนเงินให้มันไปนะคะ สามหมื่น บาท ในวันนี้แค่วันเดียวนะคะ โอนเงินให้เขาไปเนี่ย สามหมื่น บาท คนแรกเนี่ย โอนไปให้เขา เจ็ดพัน คนที่สองเนี่ย หมื่นห้าพัน คนที่สามมา หกพัน คือกูอยากรู้ว่า มึง มึงทำแบบนี้ทำไม คือมึงไม่เจริญหรอก มึงไปหลอกเงินเขามาอะไรอย่างเงี้ย คือ สามหมื่น บาท คือวันหนึ่งอ่ะ เออ มึงเอาเงินไปทำอะไรวะ คือสงสารคนที่เขาโอนเงินให้ ให้มึงอ่ะ เออ กว่าเขาจะทำงานมาแต่ละบาทอ่ะ คือกว่าจะได้มาแต่ละบาทอ่ะ คือมันยากนะ คือเราก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้โอนตังค์ให้มันนะ แต่เราสงสารคนที่โอนตังค์ไปให้มันแล้ว คือวันนี้มึงได้ยอดไป สามหมื่น บาท ถูกไหม คือและทีนี้นะคะ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าไปหลวมตัว คือเราก็พูดถึงในคนที่มันไม่มีจรรยาบรรณไม่มีความซื่อสัตย์ในการขายของนะคะ แล้วก็ฝากบอกคนที่รู้จักนะจ๊ะ ฝากไปบอกมันด้วยนะคะ เออช่วยดูคลิปนี้ด้วยว่ามึงเลิกทำแบบนี้ซะ ซึ่งมันไม่เจริญหรอก แค่นี้ละค่ะ